เอาภูแก
ของผู้ใดอ่ะของนายเกี่ยวของผู้ใดอ่ะพุทธนั่นเนี่ย
สวัสดีค่ะพบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ สวัสดีพ่อ FC แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ
กดเลยวะทำมัดไว้ไหม อู้กันไปของทางใด ไปจะได้ก็ได้
วันนี้รวมญาติค่ะ
นางนิดนางนิด
คุณลุงคือนาง <laughs> บ่ปากบ่ตีนแดง <laughs> เป็นจังใด
ผมเคยเห็น
นอนคือสิว่าอิ่ม
นอนคือสิบ่อิ่ม
เป็นจังไดวะนอนสองคืนเลย ได้มันยังกรอบอยู่
งานอะไรครับ สวัสดีค่ะพ่อข้าสวัสดียามเช้าค่ะ
มาครบเลยนะคะเครือญาติวันนี้
สิงห์นะคะแล้วก็น้องหมูเนาะ ได้สมาชิกใหม่นะคะก็เลย มามอบเข้าพระครูประกรรมนะคะได้ปกปักรักษาเนาะ
ตาคือเปียกเบิดเยอะหน่อยไหม
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นบอกคือเปียกเบิด
เลือดของเราเปียกบ่บ่นะ
เราต้องเอาคืนประกำ
<laughs>
ขาดอีกยังตะหมอ สองตานั่นสิ เราขาดอีกยังแบบว่าพื้นที่แคบแล้วนะคะแม่ ลูกหลานหลายเนาะเวลามาไหว้เทนึงกับของเต็ม บ่มีบ่ว่าง ต้องใส่ถาดด้วยกันนะคะใส่ถาดด้วยกัน เดี๋ยวถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกต้องขยายแล้วนะคะ ขยายพระครูประกรรมให้ใหญ่กว่าเดิม เพราะว่าลูกหลานเยอะ ลูกหลาน ของ ตาทวดเรานี่มีหลายอาชีพเลยนะคะ ทั้งขับเครื่องบิน ทั้งเป็น ผู้บังคับบัญชา ทั้งเป็นครูเป็น มีรถมีแมคโครมีช้าง โอ้มีม้า มีวัวมีควาย มีทุกอย่างที่เขามีบนโลกใบนี้นะคะ ลูกหลานของตาทวดนี่
เหลือแต่กระดูกไดโนเสาร์ก็ท่านใด
เอาเหลือแต่ไดโนเสาร์ลุงพลบอกว่าเหลือแต่ไดโนเสาร์นะเดี๋ยวไดโนเสาร์ต้องไปซื้อเอามา <laughs> ต้องไปซื้อร้าน20 บาทก่อนนะ แล้วเอามา
จึงจะมี
โอ้บอลบ่
หมาก็จะขอแต่หัวอย่างเดียวเลย
ขอแต่หัวเนาะอยากถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะ
อยากถึงรางวัลที่หนึ่งก็ซื้อเด้อ <laughs> ลอตเตอรี่
ก็ครอบครัวของเรายังไม่ได้ทำพิธีเซ่นไหว้นะคะก็ต้องรอให้ น้องๆแข็งแรงก่อนเนาะนะคะถึงจะมา
เสือมันห้องยังไงยังไง
เนาะจะได้บอกกล่าวว่า ไม่วาสนาของเรา
สิงมันห้องยังไง ฮะฉันนะโอ้สิงบ้านนี่ห้อง
จะได้มอบพระครูประกรรมเหมือนกันเนาะนะคะเพราะว่าเรามีสมาชิกใหม่นะคะ
มาจากไหนนี่
เป็นน้องงามตาเนาะนะคะก็มามอบเข้าพระครูประกรรมเหมือนกันนะคะ จะต้องรอให้น้องแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวปียาจะตรวจ เอ๊ะทำอะไร
ได้มันเริ่มเต็มแล้วมัน ผมไปนอนอยู่ตรงหน้าผมไม่ได้ทางมันไม่อยากกิน กำลังเปิดโลกด้านสอง โลกด้านอะไรเพราะว่ามันข้ามเนี่ยข้ามเนี่ยมันหลายกินเราแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กินแล้วกินได้พอตัว
สมาชิกนี่ก็อยากร่วมเจม <laughs> อยากร่วมแจมด้วย น้องสิงห์และน้องหมูนะคะต้อนรับสมาชิกใหม่ต้องมาเซ่นไหว้พระครูประกำค่ะ ต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะแม่ๆจาก ฤกษ์งามยามดีค่ะ ต้องมาบอกกล่าวพระครูประกำช้างว่ามีสมาชิกใหม่นะคะ มีสมาชิกเพิ่มเข้ามาในครอบครัวช้างค่ะ
โอ้ว่าซั่นครับ
ไม่แน่ในออกไอ้ซ้ำ เรื่องเจ็บใจจุกรบนักไปเรื่องคือคนเงิน
อันนี้จะเป็นภาษาสวยนะคะ
ยินดีปรีดาโมทนาสาธุยินดีต้อนรับ และก็พร้อมกับ นายวรัญยูวัฒนยูครูเสือครูสิงห์
เอิ้นเต็มยศเลยพ่อใหญ่
<laughs> เต็มยศเลยนะเนาะ
ยัง จากนายตัวจากนาง ในพระเย้านางหมูรับมรดกจากเสาเรือในจุมาประกาศดิ่ง
นี่เป็น
ไม่
ของ
รับผู้รับ
ช้างนี่เป็นของคุณตาขาวเนาะซึ่งได้
ยังก้าวหน้ายังบทประยุทธ์ประเทศบทสมะสมอสมบ้าน วันเจ้ารองรับ
ได้แบบว่า ปู่ย่าตาทวดตัวเองเนาะ อยากให้อยู่กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปจะได้ไม่ต้องแบบว่าเปลี่ยนมือเป็นของเจ้าอื่นเนาะ น้องเขาก็มีทุน ก็เลยได้ รับมาเป็นครอบครัวนะคะ เป็นครอบครัวสมเขียวแล้วนะคะพี่แซมของเรา
ตอนนี้จะเกิดประกับชู ตั้งนะโมพระมโนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวา พระอังคารชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ โสชูชะโค ทาทาสีสี ตังมามา พุทธังโฮม ธัมมังโฮม สังฆังลอ อันตรายา วินาศสันติกเตสิกเตสิ กิงกรณา เตสิ อหังปิตัง ชานามิ
มันคืออะไรมัน
ชานามิ สาธุ
สาธุ สาธุค่ะ เครือญาติมาครบเลยนะคะวันนี้
ไหลมาสร้างมาโคกระบือสุบัติปัสถาน
น้ำท่วมเบาเด้อ
ไหลมา ยศถาบรรดาศักดิ์ไหลมา ขอไหลมาทุกที่ทุกทางเด้อข้าพเจ้าขอเปิดประตูทิศตะวันตกประตูทิศตะวันออกข้าพเจ้าขอเปิดประตูวิมานเทเวศข้าพเจ้าขอเปิดประตูวิเศษชัยศรีข้าพเจ้าขอเปิดประตูมณีนพรัตน์ข้าพเจ้าขอเปิดประตูสวรรค์โสภาข้าพเจ้าขอเปิดประตูเทวาพิทักษ์ข้าพเจ้าขอเปิดประตูศักดิ์ชัยสิทธิ์ข้าพเจ้าขอเปิดประตูวิจิตรบรรจงข้าพเจ้าขอเปิดประตูอนงคารักษ์ข้าพเจ้าขอเปิดประตูพิทักษ์บวรข้าเจ้าเปิดประตูสุนทรพิสาข้าพเจ้าขอเปิดประตูเทวาภิรมย์ข้าพเจ้าขอเปิดประตูดมจุฬาลักษณ์ทิศประตูเทพ12ประตูวังผู้ข้าขอเปิดประตูหน้าต่างให้เงินอะไรน้องทองอะไรมาความสุขความเจริญอะไรมา
ครบเลยนะคะ เครือญาติของเรา
บ่ว่าแต่ลูกปลาปุ๋ยบ่ว่าแต่
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ข้างไกลเบิ่งข้างไกล
เบิ่งข้างไกลก่อนนะคะ
เบิ่งข้างไกลเน่งามโบ เอามาทางพี่ พี่
คุณตายายกิน
อ๋อบ่
โอ้ฉีดแล้วฉีด
เอาหัวหมูลงมาแล้วนะคะทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ
คุณตาตุ้ยกำลัง
กำลังจะเอามาให้ดูข้างไก่
ข้างไกลงามบ่ของ
ว่าสวยโบ
จะได้ตา
แต่ขอเบิ้งนะครับ
เป็นจังได
ใช่ไอ้ของผมมันมีแล้ว
เนื้อตะคันโยมให้เจ้าบันโมตาเอ้ยแสงมุย
เราเลยครับ
โมมันครบ
ข้างไก่สวยค่ะ
บายพุ่งเกี่ยวกับมันเล่า
แม่หนูมา
เอาไว้เบิ่งแน่
ยายน้ำ
งาม เก็บเกี่ยวเลยค่ะคุณบอกว่า ถ้าเฮ็ดหน้าก็เต็มยุงเต็มช้างเลยค่ะ
น้องปุ้ยโมแซนเอาไงกรอกันอ้อเจ้าเฮ้ย
เรื่องเฮ็ดหน้าเด้อเพราะว่าบ่ได้เป็นเฮ็ดหน้า อันนี้ต้องถามเรื่องสร้าง
งามบ่ ว่าจังใดบัดเทอนี้ บอกลูกบอกหลานนำเป็นจังใด
รวมมันเอานังอมเฮอเด้กี่ก็สวย
งามเบิ่งไปมือเด็ก
สองคนตายายกับบ้านอยู่ด้วยกันได้ยากกันเบิ่ง
คุณนึกว่า
งามงาม
ต่อแน่ก็บ่เป็นดิ บอกต่อ
อยู่น้ำหลักแรงคือเก่า บ่ได้ไปไสอยู่น้ำหลักแรงคือเก่าค่ะ
ตาประกับแดงคือเขา
ตาประกำก็คือเก่าแต่เปลี่ยนผู้อันครอบครอง
เขาฮู้ว่ามันสิดีบ่มันสิบ่ดีสินะ คือเบิ่งลูกฮู้ว่า
ไก่บ้านค่ะแม่ไก่บ้านค่ะแล้วต้องไม่เชือดคอ
ดูใกล้ๆค่ะ ดูใกล้
สวย
ๆสวยค่ะ สวยค่ะ คุณยายบอกว่าสวยค่ะ
เออลุงไอ้นาเจ้าน้ำจิ้มเด้อคุณลุงไปกันค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ คุณตาตุ๋ยลงมาเรียบร้อย
ต้องทำไก่ยังไงเนาะ สวัสดีจ้าแม่ตุ้ยพี่แซมถือร้านค้าราคาเย็นสวัสดีค่ะพี่ไก่สอง
บ่ต้องไปหรอกรับสร้างเลย เอายังไงนะ เข้าขึ้นไปแล้วก็เข้าก็เอาไปกลางขึ้นนั่นแหละทำเป็นหน่อยคุณลุงคนใจมาหอดแล้วนะ แหมมีเงินมีทองมีหยังใส่ไปเลย
ใส่หลายๆ เสร็จแล้วนะคะตอนนี้
ตัวมาข้างเก่านี่ ทั้งเรื่องทั้งแรง
ครับครึ่ง
เอ้ยเนาะ
ได้ล่ะ ปลาเทงแบง นี่ปลาเขามาสิ
ก็เสร็จพิธีแล้วนะคะตอนนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาคุณพ่อคุณแม่ คุณพี่จ๋าใจดีทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ